สวัสดีค่ะ นักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 ทุกคนนะคะ ก็พบกับครูกิ๊กอีกแล้วเนาะ วันนี้นะคะครูกิ๊กนะคะก็จะมาสอนเรื่องการกรองนะคะ และก็การตกตะกอนนั่นเองนะคะ จากคาบเรียนที่แล้วที่เราเรียนเรื่องการหยิบนะคะ และก็การร่อนไปใช่ไหมคะ วันนี้เราจะมาเรียนเรื่องการกรองและการตกตะกอนกันค่ะ กิจกรรมที่1นะคะเขาบอกว่า แยกของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสมได้อย่างไร เด็กๆรู้ไหมคะว่าเราจะแยกของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสมได้อย่างไร จากคราวที่แล้วที่เราเรียนเรื่องการแยกของแข็งกับของแข็งใช่ไหมคะเมื่อผสมกัน แต่คาบเรียนนี้เราจะมาแยกของแข็งกับของเหลวในสารเนื้อผสมออกจากกันค่ะ ประสงค์การเรียนรู้นะคะเขาบอกว่า เด็กๆจะต้องสังเกตนะคะ อธิบายและเปรียบเทียบนะคะ วิธีการแยกสารเนื้อผสมนะคะ ที่ประกอบด้วยของแข็งผสมกับของเหลวนั่นเองค่ะ วัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้กันนะคะ ก็จะมีน้ำปูนใสนะคะ ผ้าขาวบาง กระดาษกรองนะคะ กรวยกรอง แท่งแก้วคน แก้วที่มีความใสนะคะ ช้อนพลาสติกนะคะ ชุดขาตั้ง แล้วก็ไม้หนีบนั่นเองค่ะ วิธีการทำกิจกรรมนะคะ1นะคะ นักเรียนจะต้องรินน้ำปูนใสนะคะ น้ำปูนเนี่ยลงในแก้วพลาสติกใส3ใบเท่าๆกัน สังเกตลักษณะน้ำปูนนะคะ และระบุสถานะของสารในน้ำปูนด้วยนะคะ แล้วก็บันทึกผลค่ะ ต่อนะคะ นักเรียนจะต้องวางน้ำปูนในแก้วใบที่1ไว้นิ่งๆ สังเกตและบันทึกผลทุกๆ5นาที จนครบ15นาที ร่วมกันอภิปรายเพื่อระบุชื่อวิธีการแยกสาร แล้วก็บันทึกผลลงในตารางที่1ค่ะ จากนั้นนะคะ ระดมความคิดเพื่อหาวิธีการแยกน้ำปูน และแยกน้ำปูนตามวิธีนั้น สังเกต ลักษณะของสารที่แยกได้ แล้วก็บันทึกผลนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ อันนี้นะคะคือภาพการจัดอุปกรณ์นะคะ ใน การทำกิจกรรม เด็กๆเห็นไหม อันนี้เขาเรียกว่าขาตั้งนะคะ ก็จะมีที่หนีบแล้วก็ใส่ ที่หนีบตรงนี้มันจะมีรู เด็กๆก็ใส่ตรงขาตั้งแล้วก็หมุนนะคะ จากนั้นให้ไปหนีบที่ไหน หนีบอะไรลูก หนีบกรวยกรองนะคะ หนีบกรวยกรอง จากนั้นก็พับกระดาษกรองลงไว้นะคะ แล้วก็จุ่มลงใน ไหนคะ ในตรงนี้ก็จะเป็นถ้วยนะคะ แก้วใสเนาะ สรุปวิธีการทำเดี๋ยวเราจะมาดูกันนะคะ ก่อนอื่นคุณครูก็จะมีนะคะ คลิปวิดีโอนะ การสาธิตนะคะ การทดลองให้เด็กๆดูนะคะเรามาดูกัน
มาค่ะ มาดูการสาธิตกันนะคะ เอาละค่ะ สารเนื้อผสมนะคะ ก็คือน้ำปูนนั่นเองค่ะ ที่มีของแข็งอยู่ในของเหลวดังนั้นเราจะใช้วิธีการแยกใช่ไหมคะ ซึ่งตอนแรกนะคะ เราก็ต้องมีใช้วิธีการแยกอย่างไรคะครูแอม
ลำดับแรกเลยนะครับ ให้เราแบ่งสารออกเป็น3แก้วก่อนครับครูปัด
ค่ะ สามแก้วอย่างละเท่าๆกันด้วยนะคะ
ครับโดยการเทผ่านแท่งแก้วครับ
นักเรียนสังเกตวิธีการทำของครูแอมนะคะ เพราะเดี๋ยวนักเรียนจะต้องนำไปทำเองค่ะ ค่อยๆนะคะค่อยๆเท แบ่งเป็น3แก้วเท่าๆกันโดยการเทผ่านแท่งแก้วทำไมต้องเทผ่านแท่งแก้วคะเรียนทราบไหม เพื่อนะคะไม่ให้สารนั้นกระเด็นออกนอกแก้วนั่นเองนะคะ นั่นคือวิธีการรินสารที่เป็นของเหลว นะเรียบร้อยแล้วตอนนี้คือได้เท่ากันทั้ง3แก้วแล้วนะคะหลังจากนั้นทำอย่างไรต่อคะนักเรียน ก็จะต้องยังไงต่อคะครูแอม
ครับอันนี้ก็จะเป็นสารแก้วที่ 1 แก้วที่ 2 และแก้วที่3นะครับคราวนี้ในส่วนของสารแก้วที่1นะครับให้นักเรียนตั้งทิ้งไว้15นาทีครับและคอยสังเกตทุกๆ5นาทีครับ พอเทเสร็จเริ่มสังเกตเลยพอครบ5นาทีสังเกตผลและจดบันทึกต่อครับทำไปเรื่อยๆจนครบ
ค่ะ ค่ะ
15นาทีครับ
ดังนั้นระหว่างรอ 15 นาทีเรามาทำแก้วใบที่2กันเลยนะคะนักเรียนจะได้ไม่เสียเวลานะคะแก้วใบที่2ค่ะคุณครูแอม คนสารนั่นเองค่ะ
เด็กๆก็ดูจบแล้วใช่ไหมดูแล้วใช่ไหมวิธีการรินน้ำเนาะอันนี้เราก็จะมาดูกันนะคะเขาบอกว่า เมื่อเด็กๆดูใช่ไหมคะนักเรียนดูแล้วเนาะสรุปวิธีการทำกิจกรรมนะคะบอกว่าสังเกตลักษณะของน้ำปูนนะคะและสถานะของสารในน้ำปูนนะ เรามาดูกันนะคะอันนี้เราจะทำแค่เฉพาะแก้วที่1ก่อนเนาะแก้วที่2กับแก้วที่3เราจะเรียนครั้งหน้านะคะ แก้วที่1เขาบอกว่าวางไว้15นาทีสังเกตและบันทึกผลทุกๆ5นาทีหาวิธีแยกน้ำปูน เด็กๆรู้ไหม หาวิธีแยกน้ำปูนเด็กๆดูนะ มันจะเป็นแบบนี้นี่เองนะคะ ให้เด็กๆเปิดหน้านี้เราจะทำแค่ ตารางนี้นะคะตารางเดียวนะคะตารางนี้ตารางเดียวเนาะ เรามาดูกัน จากนั้นนะคะเขาก็บอกว่า ผลการอภิปรายนะคะการทำกิจกรรมนะคะแล้วก็บันทึกผลการทำกิจกรรมเรามาดูกัน ลักษณะของน้ำปูนนะคะและสถานะของสารในน้ำปูนนะคะข้อแรกอยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้นะคะให้เด็กๆเขียนไปเลยเนาะเขาบอกว่าน้ำปูนนะคะมีลักษณะเป็นของเหลวสีส้มแดงนะคะสารที่เป็นส่วนประกอบของน้ำปูนมีสารสถานะมีสารนะคะสถานะของแข็งแขวนลอยในสารที่มีสถานะของเหลวนั่นเองนะคะให้เด็กๆนะคะเติมคำตอบนะลงไปในช่องนี้เลยค่ะ ต่อมานะคะ บันทึกผลตารางเด็กก็จะมีตารางแบบนี้นะคะให้เด็กๆนะสังเกตเรามาดูกัน เวลา0นาทีนะคะน้ำปูนใสจะเป็นแบบนี้เนาะเมื่อเวลาผ่านไป5นาทีส่วนบนเริ่มทำไมคะเริ่มใส10นาทีเริ่มใสเยอะขึ้นและ15นาทีคือใสแบบไม่มี สีชมพูหรือสีแดงชมพูแดง ทำไมคะอยู่เลยเห็นไหมคะน้ำจะใสมากเลยนะอันนี้เป็นการ ลักษณะของน้ำปูนใสในเวลาต่างๆนะคะเรามาดูกันเวลา0นาทีให้เด็กๆนะคะทำในตารางนี้ ข้างล่างเห็นไหมตามคุณครูเลย0นาทีลักษณะของน้ำปูนใสเป็นแบบไหนคะ เป็นของเหลวสีส้มแดงเด็กๆก็เติมลงไปเลยค่ะเป็นของเหลวสีส้มแดงนะคะต่อมาเมื่อเวลาผ่านไป5นาทีนะคะลักษณะของน้ำปูนใสนะคะจะ ของเหลวส่วนบนจะเริ่มใส ส่วนล่างลงมายังขุ่นอยู่ของแข็งสีส้มแดงที่แขวนลอยอยู่ในของเหลวนะ ค่อยๆจมลงสู่ภาชนะนั่นเองค่ะ ต่อไปเมื่อ10นาทีผ่านไปของเหลวส่วนบนใสมากขึ้นกว่า5นาทีใช่ไหมคะ ส่วนล่างเริ่มขุ่นเล็กน้อยของแข็งสีส้มแดงที่แขวนลอยอยู่ทำไมคะจมลงสู่ก้นภาชนะมากขึ้นนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ15นาทีเด็กๆเห็นไหม ของเหลวด้านบนเนี่ยใสมากขึ้นเลยกว่า10นาทีเมื่อกี้ใช่ไหมคะของแข็งสีส้มแดงจมที่ก้นภาชนะมากขึ้นกว่าเวลา10นาทีนั่นเองค่ะ ให้เด็กๆบันทึกผลไปเลยนะคะ ต่อมานะคะผลการอภิปราย นะคะให้เด็กๆเปิดหน้าต่อไปนะคะก็คือหน้านี้ ทำเฉพาะข้างบนนี้นะคะทำเฉพาะข้างบนนี้เนาะเขาบอกว่าวิธีการแยกน้ำปูนนะคะหลังจากวางน้ำปูนไว้15นาทีเราจะทำโดยวิธีใด จะทำโดยการตกตะกอนนั่นเองนะคะตกตะกอนเห็นไหมการตกตะกอนนะคะหรือพอตกตะกอนเสร็จแล้วนะคะให้เด็กๆนะรินออกนะคะรินของเหลว ที่อยู่ส่วนบนลงในภาชนะ ใช่ไหมคะอีกใบอย่างช้าๆเขียนลงไปเลยเนาะต่อมานะคะ ลักษณะของสารนะคะที่ได้ จากการแยกน้ำปูนใสในแก้วที่1ก็คือข้อนี้นะคะข้อที่2เลยนะคะเราจะทำยังไง ก็คือสารที่รินออกจากภาชนะนะคะเป็นของเหลวสีส้มจางๆนะคะ เราดูถ้วย A ก่อน สารที่เหลือในภาชนะนะคะเป็นของแข็งสีส้มแดงผสมกับของเหลวนั่นเองเด็กๆเห็นไหมเมื่อตกตะกอนไป15นาทีส่วนบนจะใสเราสามารถรินน้ำส่วนใสออกแล้วให้เหลือแค่ตะกอนข้างล่างได้ค่ะ อันนี้นะคะก็จบเนาะเรื่องการ กรองและการตกตะกอนนะคะเด็กๆก็ทำตามคุณครูไปเลยเนาะ ถ้าเด็กๆทำเสร็จแล้วถ่ายรูปมาให้คุณครูดูในไลน์ด้วยนะคะ ก่อนที่เราจะเจอกันคาบเรียนหน้านะคะ คุณครูขอให้เด็กๆเนาะเข้าไปนะคะในช่อง YouTube พิมพ์ว่าเรียนวิทยาศาสตร์กับครูกิ๊กนะคะ เข้าไปกดตัวนี้เลย กดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้ครูกิ๊กด้วยนะคะ เด็กๆจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนนะคะ ในการเรียนวิทยาศาสตร์ และวิชาศิลปะกับครูกิ๊กนั่นเองนะคะ แล้วไว้เจอกันใหม่ในคาบเรียนหน้านะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย